สวัสดีค่ะทุกคน Hi guys.
Hi guys.
นี่นะคะทุกคน เราก็ มานั่ง Husky นะคะทุกคนคือหมาลากเลื่อนนะคะ ทุกคนนี่จะ ไปดูกันจ้ะ
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น สุนัขลากเลื่อนนะคะก็คือ Husky นะคะทุกคนนี่จ้าก็คือ หนิงก็มากับบริษัททัวร์เขานะคะทุกคนเขาก็จะมีคนดูแลนะคะ เขาจะดูแลเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า เขาต้องดูแลทั้งหมาแล้วก็ดูแลทั้งเราด้วยนะคะ นี่จ้าก็คือคนที่เขาดูแลเราเขาขับมอไซค์หิมะ อยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะ คอยดูเราแล้วก็คอยดูหมาด้วยนะคะ คือเขาจะสอนเรานะคะ ก่อนที่เราจะได้มานั่งลากเลื่อนนะคะ เขาก็จะสอนเราว่า ถ้าขึ้นเขาก็ให้ช่วยน้องหมานะคะ ก็คือ ถ้าขึ้นเขาก็ให้เราเอาขา ไถหิมะช่วยน้องหมานะคะ ก็คือช่วงไหนที่เราจะเบรกเราต้องดูน้องหมาด้วยนะคะ ว่าน้องหมา เขาเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขาไม่ไหวอะไรอย่างนี้เราก็เบรกให้เขาพักอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า Husky เขาเป็นหมาที่พลังเยอะนะคะ ก็คือเขาจะพลังเยอะแล้วก็เขาก็จะชอบวิ่งนะคะ ถ้าเราพาเขาหยุดนะคะ เขาจะร้อง นี่จ้าวันนี้ก็บรรยากาศก็ติด-15นะคะ ขอบอกว่าหนาวนะคะ ก็อากาศเย็นอยู่นะคะ นี่จ้าแต่เขาก็จะมีผ้าห่มให้เรานะคะ เขาก็จะมี อุปกรณ์ให้เรานะคะ นี่จ้าน้องหมาก็จะพาเราไปเรื่อยๆนะคะ คือ ทีมงานที่เขาพาเรามานะคะ ก็คือเขานั่งมอไซค์หิมะที่อยู่ข้างหน้านะคะ คนหนึ่งก็จะขับนะคะ คนหนึ่งก็ จะนั่งหันหน้า มาดูแลเราแล้วก็ดูแลน้องหมานะคะ ก็คือ เขาก็จะสื่อสารกับน้องหมาด้วยนะคะ คือ ถ้าไอ้นี่บางเวลาเขาก็จะบอกให้น้องหมาวิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะสื่อสารทำท่าทางนะคะ ขอบอกว่า น้องหมาที่นี่เขา ฝึกได้นะคะ ทุกคนคือคนพี่เลี้ยงเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเนาะถ้าพูดง่ายๆนะคะ ก็คือ เขาจะทำท่าทำทางนะคะ เพราะว่าหนิงอยู่ใกล้นะคะ คือหนิงจะเห็นนะคะ เวลาที่เขาบอกน้องหมา คือเขาบอกน้องหมาให้วิ่งหรือให้อะไรอย่างนี้นะคะ หนิงก็ไม่เข้าใจภาษาเขานะคะ เขาก็จะทำมือนะคะ คือเขา มือเขาก็จะแบบว่าเขาจะมีแบบว่า แดงๆนะคะ แบบว่า ตรงแขนเขานะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะทำท่าทางนะคะ เขาทำท่าทางแล้วน้องหมาก็เข้าใจนะคะ น้องหมาก็ทำตามนะคะ ทุกคน คือเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์ดีนะคะ ก็คือเขาฝึกได้แบบว่า ใช้งานได้จริงๆนะคะ ก็คือ เขาก็จะขับมอเตอร์ไซค์หิมะนำหน้าเราไปนะคะ แล้วทีนี้เขาก็บอกน้องหมาด้วยสัญลักษณ์มือนะคะ ทุกคน คือมหัศจรรย์มากนะคะ ก็คือ เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะไม่ยอมให้เราปล่อยไปกับน้องหมาลำพังนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมเขาได้นะคะ ก็คือน้องหมานี่ก็คือ มันต้องผ่านการฝึกฝนผ่านอะไรหลายอย่างนะคะ ทุกคนแล้วก็การที่เราอยู่ใกล้น้องหมานะคะ เราต้องมีคนที่แบบว่า เขาชำนาญอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าน้องหมาทุกตัวคือ เขาเป็นมิตรมากนะคะ ทุกคนคือเขาแบบว่าน่ารักมากนะคะ กอดได้จับได้ทุกอย่างนะคะ เขาไม่ดุเลยนะคะ ทุกคนก็คือน้องหมาเขาไม่ดุนะคะ เพราะว่าเขาถูก ฝึกถูกสอนมาอย่างดีนะคะ แต่การที่เราจะไปเล่นกับน้องเขานะคะ ก็คือเราต้องอยู่ ต้องมีคนคุม ต้องมีคนอะไรด้วยนะคะ นี่นะคะคือแบบว่า สนุกนะคะทุกคนถ้าใครมาฟินแลนด์นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวภาคเหนือฟินแลนด์และแลนด์ฟินแลนด์นะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากให้มาขับเพื่อนน้องหมานะคะ ก็คือจะมีคนหนึ่งขับนะคะ ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือสามีหนึ่งนะคะ ก็คือ แกก็จะเป็นคนขับนะคะ แล้วเขาก็จะมีท่าทางบอกเราว่าถ้าช่วงโค้งช่วงอะไรอย่างนี้ ให้เราแบบว่าหักตัวที่หนิงนั่งนะคะ ช่วยน้องหมานะคะ นี่จะเขาให้เปลี่ยนกันขับได้นะคะ ถ้าใครมาแล้วแบบว่า คนหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ควบคุมนะคะ พูดง่ายๆนะคะเนาะ ก็คือจะเป็นคนควบคุมนะคะเขาให้เปลี่ยนกันได้นะคะ แต่ว่าหนิงก็คือหนิงขอนั่งตลอดนะคะ ก็คือให้สามีอยู่ข้างหลังนะคะ นี่จ้าก็คือใครอยากควบคุมก็ควบคุมได้อะไรอย่างนี้นะคะ น้องหมาน่ารักมากบอกเลยนะคะน่ารักมากแล้วน้องหมาก็ไม่มีเสียงเห่าเลยนะคะ ช่วงที่พาวิ่งนะคะ แต่ถ้าหยุดเมื่อไหร่น้องหมาก็จะเห่า เพราะว่าน้องหมาอยากวิ่งนะคะ น้องหมาก็ เขาจะแรงเยอะนะคะฮัสกี้เขาก็จะเป็น หมาที่แรงเยอะนะคะ มีพลังแรงเยอะนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวฟินแลนด์นะคะ ก็ แนะนำนะคะหนึ่งกิจกรรมที่สนุกนะคะ ที่สนุกแล้วก็เป็นอะไรที่น่าลองนะคะ ทุกคนนี่ น่าลองน่าเล่นนะคะ กับน้องหมา นี่จ้าก็คือบรรยากาศแบบ ว่า หนาวๆนะคะ ถามว่าหนาวไหมก็หนาวนะคะ แต่บริษัทเขาจะมีชุดให้ใส่นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีชุดให้ใส่ของเขานะคะ แต่ว่าพวกหนิง มาคือเขาดูแล้วว่าชุดพวกหนิงคือผ่านนะคะ ก็คือ พวกหนิงก็เลยบอกว่าเขาก็ถามว่าจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือพวกหนิงก็มีชุดสำหรับที่แบบว่าเกี่ยวกับความหนาวอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนกันนะคะ เพราะว่าเขาก็ดูชุดเราแล้วเขาก็บอกว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีทุกอย่างครบนะคะ นี่จ้ะถ้าลูกค้าที่เขาดูแล้วเรา เสื้อผ้าอาจจะไม่พอสำหรับอากาศนะคะ เขาจะให้เปลี่ยนหมดเลยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวนะคะ เขาจะให้เปลี่ยนหมดเลย เขามีชุดให้ มีรองเท้าให้ มีถุงมือ มี อะไรให้หมดเลยนะคะ แต่สำหรับพวกหนิงคือชุดพวกหนิงก็คือพร้อมนะคะ พร้อมทุกอย่างนะคะ ก็คือเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เราก็เลยใส่ชุดตัวเองนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่ชุดแบบว่าทัวร์เขานะคะ ทุกคน เราก็ใส่ชุดของตัวเองนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเราก็พร้อมสำหรับความหนาวอยู่แล้วนะคะ นี่จ้า คือบริษัทเขาก็จะดูแลเราอย่างดีนะคะพวกเสื้อผ้าพวกอะไรนะคะ ถ้ามาเที่ยวก็คือไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ คุณมาแล้วทีนี้เขามีชุดมีอะไรให้ใส่หมดเลยนะคะ ถ้าเราชุดเราแบบว่ามันไม่พร้อมนะคะ เขาก็มีให้เราเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าถ้ามาแบบนี้นะคะ ก็คือต้องเปลี่ยนชุดนะคะ ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนะคะ อากาศที่นี่จะหนาวมากนะคะ เราจะมาล้อเล่นกับอากาศไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่นะคะ น้องหมาก็ ขอบอกว่าแรงดีมาก แล้วก็วิ่งไม่อยากหยุดด้วยนะคะ นี่วิ่ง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 แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะคะ ก็คือแรงดีมากสิ่งกระโดดเลยนะคะ แบบ กระโดดกระโดดดึงๆเลยนะคะ ทุกคน คือน้องหมาแรงดีมากนะคะ นี่ข้างหน้าเขาก็จะทำท่าทำทางนะคะ เขาก็จะบอกน้องหมาได้ด้วยท่าทางนะคะ ทุกคนคือเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์แล้วก็น่ารักนะคะ นี่ เขาก็จะ พาเรามานะคะ สำหรับพวกหนิงมากับกรุ๊ปทัวร์นะคะ ก็จะมีอีก2กลุ่มนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือหนิงก็ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่ามันถ่ายไม่ได้นะคะ ก็คือ ก็คือหนิงถ่ายเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันไกลด้วยและอีกอย่างหนึ่งหนิงก็ไม่ได้หันหลังด้วยนะคะ หันไปก็คือ มันบังนะคะ เพราะว่าสามีหนิงก็ ยืนบังอยู่นะคะ มันก็เลยถ่ายวิดีโอ ไม่ได้นะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงจะ ไอ้นี่ให้สามีถ่ายให้อยู่นะคะ ก็คือ มันก็ถ่ายยากนะคะสำหรับคนที่ควบคุมน้องหมาก็คือ ถ้าจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนี่คือถ่ายยากมากนะคะ นอกจากคนที่นั่งเหมือนหนิงนะคะ นั่งเหมือนหนิงก็เวลาหันไปก็ บังนะคะ ก็คือ อันนี้เราก็จะมา3กลุ่มนะคะ นี่เป็นช่วงเวลานะคะ เราก็จะนัดเวลามานะคะ ก็ช่วงเวลาที่หนิงมานะคะ ก็คือจะเป็น3กลุ่มนะคะ น้องหมา3กลุ่มเหมือนหนิงนั่งนะคะ ก็จะเป็น3กลุ่มนะคะ นี่จ้าเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ นี่น้องหมาก็ เดินผิดทางมั่งอะไรมั่งนะคะ ทุกคน สนุกมากนะคะ ทุกคนหนิงอยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสดูนะคะ นี่ เป็นกิจกรรมเป็นอะไรที่น่าลองน่าเล่น น่ามาลองดูนะคะ ทุกคนเพราะว่า อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ กวางเรนเดียร์นะคะ ก็คือนั่งกวางเรนเดียร์นะคะ กวางเรนเดียร์เขาก็จะลากเราไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ากวางเรนเดียร์เขาค่อนข้างจะไปช้าหน่อยนะคะ ไม่เหมือนน้องหมานะคะ น้องหมานี่ไปเร็วมาก คือไปเร็วมากลากได้เร็วมาก แล้วเขาก็แรงเยอะด้วยนะคะ นี่จ้าเขาใส่มาให้พวกหนิง6ตัวนะคะ ก็คือบางทีอาจจะมี พวกหนิงก็คุยกันกับคนที่เขาดูแลนะคะ เขาบอกว่าบางทีเขาก็ถ้าไปทางไกลนะคะ ก็จะมี หลายชั่วโมงนะคะ มีตามเวลานะคะ ถ้าแบบว่าหลายชั่วโมงหลายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไปเดินทางไกลนะคะ เขาจะมี25กิโล มี10กิโล มีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าทางไกลเขาก็จะใส่น้องหมาให้10ตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือทางใกล้ก็จะ6ตัว7ตัวอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ เวลา แล้วแต่ความไกลอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า ไปเรื่อยๆเลยจ้าทุกคน เราไปนะคะ ไปไปไปแล้วก็ อันนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูตอนไปตอนกลับอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่เขาบอกว่า <laughs> สนุกมากนะคะ ทุกคน อยากให้มาลองนะคะ บอกตรงๆเลยว่า สนุก สนุกลืมบ้านนะคะ ทุกคน นี่จ้า น้องหมาก็วิ่ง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 นะคะ ซึ่งแรงเขาเยอะมากเขาลากเราได้แบบ ไอ้นี่เลยนะคะทุกคน นี่จ้ะ นี่หนึ่งกิจกรรมที่เมืองแลปแลนด์ฟินแลนด์นะคะ ฟินแลนด์ก็จะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพา มาดูนะคะหนิงก็วันนี้หนิงก็ พามานั่ง ฮัสกี้นะคะ ลากเลื่อนนะคะ เมื่อวานหนิงก็พาไปดู แม่น้ำน้ำตกนะคะ ก็คือ เราก็จะมีกิจกรรมทุกวันนะคะ เดี๋ยวหนิงก็จะพาไปเล่นสกีพาไปอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ คือหนิงมา ภาคเหนือนะคะ หนิงก็ มา 11 วันนะคะ หนิงก็จะมีกิจกรรมทุกวันนะคะ เราก็จะ ไปเล่นสกีไปอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะถ่าย วิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคน นี่จ้าก็คือ พวกหนิงก็มาทุกปีนะคะ ก็คือ ช่วงนี้ก็คือจะมาทุกปีมาเล่นสกีกันนะคะ นี่จ้าเรามาเล่นสกีที่ภาคเหนือมันก็จะสนุกนะคะ เพราะว่าภาคเหนือเขาจะมีกิจกรรมให้เราได้เล่นหลายอย่างนะคะ มีนั่งน้องหมา มีนั่งกวางเรนเดียร์ มีหลายอย่างนะคะทุกคน ถ้าใครที่มาฟินแลนด์ก็อยากให้มาทำ กิจกรรมต่างๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตามทริปตามทัวร์นะคะ ก็คือดูในอินเทอร์เน็ต search เลยนะคะ ว่าเราอยากจะเล่นอะไรนะคะ เราจะ อะไรยังไง คือเราจองไปเลยนะคะ นี่จ้าเขาบอกว่าบรรยากาศต้นไม้ก็สวยนะคะ นี่ ก็คือ เมื่อ2วันที่แล้วนะคะ คือลมแรงมากนะคะ ปกติต้นไม้เขาจะขาวแบบนี้นะคะ คือลมแรงมาก แล้วเขาพัดหิมะร่วงหมดเลยนะคะ บางที่นะคะ นี่จ้าถ้าลมไม่แรงนะคะ ต้นไม้จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ คือสวยงามจริงๆนะคะ นี่จ้าแต่ก็ยังว่านะคะ ก็คือสภาพอากาศเนาะ เราก็ ควบคุมเขาไม่ได้นะคะ นี่บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ทุกคนบอกเลย นี่จ้าน้องหมาก็พาเราไปเรื่อยๆนะคะ นี่เขา ก็พาเราไปตามผู้คุมเขานะคะ คือผู้คุมเขาขับมอเตอร์ไซค์หิมะอยู่ข้างหน้านะคะ กรุ๊ปของหนิงก็คือเป็นกรุ๊ปแรกนะคะ ก็คือตามมอเตอร์ไซค์หิมะไปนะคะ น้องหมาก็จะตามมอเตอร์ไซค์หิมะไปนะคะ นี่จ้าเขาก็จะตามครูฝึกเขานะคะ เขาก็ทำท่าทำทางให้กันนะคะ หนิงก็เห็นนะคะ เขาก็ <laughs> คือทำท่าทำทางเขาบอกหมาได้ด้วยลักษณะท่าทางนะคะ คือน่ารักน่ารักจริงๆ น้องหมาก็คือ เชื่อฟังนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีท่าให้เราด้วยนะคะ ท่าบอกน้องหมาไป ท่าบอกน้องหมาหยุดนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเบรกด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราเห็นน้องหมาเขาสะดุดเขาอะไรอย่างนี้เราก็เบรกช่วยเขานะคะ นี่จ้ะเขาจะสอนเราหมดนะคะ ก็คือกรุ๊ปนะคะ เขาก็จะสอนเราหมดเลยนะคะ เรามาเราก็แค่มาซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็เขาก็พาเราทำกิจกรรมหมดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะคะ นี่จ้ะ เราก็แค่นั่งเฉยๆนะคะ สามีบอกว่าไม่ได้บังคับอะไรยากเลยนะคะ ก็คือเราก็แค่ยืนเฉยๆ คนข้างหลังก็ยืนเฉยๆ คนข้างหน้าก็นั่งเฉยๆนะคะ เดี๋ยวน้องหมาเขาจะพาลากไปเองนะคะ นี่จ้า ก็คือไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือไปเรื่อยๆนะคะ น้องหมาแรงดีมากขอบอก แรงดีจริงๆนะคะ นี่ เดี๋ยวตอนท้ายๆนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปดูที่อยู่น้องหมา แล้วก็พาไปดูตรงไปซื้อของฝากอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมช่วงคลิปต่อไปนะคะ นี่คลิปนี้เรามานั่งน้องหมาก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปท้ายๆ เดี๋ยวหนิงจะพาไปช้อปปิ้งร้านช็อปน้องหมานะคะ แล้วก็จะพาไปดูที่เขาเลี้ยงน้องหมานะคะ คือเยอะมากนะคะ เขามีน้องหมาอยู่150ตัวนะคะ ฟาร์มนี้นะคะ ก็คือเยอะนะคะ แล้ววันนี้ก็มีกรุ๊ปทัวร์เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละเวลากับพวกหนิงนะคะ ก็คือเขาไปก่อนพวกหนิงนะคะ แล้วก็มีพวกหนิงนะคะ ก็คือเขาก็จะไปคนละทางนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ไปกับพวกหนิงนะคะ ก็คือเขาเดินทางไกลนะคะ เขาเดินทางไกลกว่าพวกหนิงนะคะ เขาไปไกลกว่าพวกหนิงนะคะ เขาก็จะไปอีกทางหนึ่งนะคะ พวกหนิงก็จะมาอีกทางหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีกรุ๊ปแบบว่ามีทัวร์แบบว่าระยะทางไกลระยะทางใกล้นะคะ ทุกคนก็คือเข้าไปดูในเน็ตเลยนะคะ แต่ราคาก็จะต่างกันนะคะ ก็คือทางไกลทางใกล้อะไรอย่างนี้นะคะ ราคาที่พวกหนิงมาก็คืออีกนิดหน่อยนะคะ อีกแค่ไม่กี่ยูโรนะคะ ก็คือ300ยูโรนะคะ ก็คือ2คนก็ตกคนละเกือบ150นะคะ เกือบ150ยูโรนะคะ ถือว่าราคาสูงไหมก็ราคาสูงอยู่นะคะ แต่ก็คุ้มนะคะสำหรับหนิงหนิงก็มองว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็มันไม่ได้มีทุกที่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือถามว่าคุ้มไหมสำหรับหนิงมันคุ้มนะคะ หนิงชอบนะคะ ชอบมากนะคะ ก็คือ มันเป็นอะไรล่ะ บอกไม่ถูกนะคะ เหมือนกับว่าเป็น Amazing ของถิ่นนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ว่าไปนะคะ ก็คือ Amazing ของที่นี่อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่ได้มีทุกที่นะคะ ที่เขาจะมีการมีกรุ๊ปทัวร์แบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้มีทุกที่นะคะ ก็จะมีเป็นบางที่บางบริษัทนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาไปชมคลิปต่อไปนะคะว่าเขาดูแลน้องหมาเยอะนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ น้องหมาก็จะน่ารักนะคะ นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปหนิงจะพาไปดูที่น้องหมาอยู่นะคะ แล้วก็ช็อปของน้องหมานะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะ Thank you for watching. See you next video. นี่จ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ น้องหมายังไม่จบนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า